แล้วก็ช่วงนี้พูดกันต่อ นะ ลงความร่วมมือเพื่อให้จังหวัดบูรณาการดำเนินงานร่วมกับคณะสงฆ์ในพื้นที่บทบาท ในการเคลื่อนหนุนระหว่างวัดและชุมชน ที่จริงแล้วเนี่ย ยืนเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยปรารถนา โดยตลอดนะฮะเวลาที่เราไปทำบุญสีเลนะสุขติยันติ นะ บ่ายโมง ก็ขอนำวิโสระเย นะผม ในโรงเรียน วัดที่ผ่านมาโรงเรียนวัด โสธร ถามไปประเด็นนี้ก็ ใบ้ไว้แล้วนะฮะ สีไม่เถนนำมาซึ่งโภคทรัพย์ นะอย่างร่ำรวยเนี่ย ที่นั่นนะซึ่งเป็นเหมือนกับกรรมการนักเรียน มีเขาไล่มาทีละข้อเขาก็ เห็นจริงตามนั้นนะ ยกมือท่วมหัวแล้วก็เปล่งคำว่าสาธุเขายินดีนะ ไม่ ลักทรัพย์นะมีสามารถ รวมวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ย15 วัน นะ ขอเลื่อนมา ในช่วงบ่าย นะ ระหว่างวัด และชุมชนให้มีความ แต่ว่าถ้าเรายังเข้าไม่ถึงเราก็ยังไม่เข้าก็จะมีความสุขเพราะว่าร่างกายเนี่ยได้ปรับ ไบโอแล้ว ตอนอื่นเนี่ยร่างกายก็จะ
ข้อตกลงความร่วมมือร่วมกันนะคะในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ในเรื่องการส่งเสริมความร่วมมือในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนนะคะให้มีความสุขอย่างยั่งยืนระหว่างกระทรวงมหาดไทยเขียนดังนี้ค่ะ 1. วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูภูมิปัญญาในเรื่องการหาเลี้ยงชีพที่ตรง